มาพี่น้องมาพ้อกับสาวศรีสะเกษอีกแล้วมื้อนี้ มื้อนี้สาวศรีสะเกษบ่ได้ไปตัดปาล์ม
ว่างวันนี้ว่าง
ว่างอีกแล้วช่วงนี้ปาล์มบ่ค่อยมีหน่วย สาวศรีสะเกษก็เลยได้มาลงเหมือง มาเก็บของคือเก่ามื้อนี้กินข้าวเที่ยงย่างสาวศรีสะเกษ
กินแล้วจ้า
กินแล้วจ้าแล้ววะ
เราก็บ่แซ่บดอกเมื่อย
<laughs> เมื่อย <laughs> กินข้าวบ่แซ่บดอกเมื่อยว่าซั่น <laughs> มาแต่เช้าๆอีกแล้วมื้อนี้ รถเทศบาลเพิ่นก็ได้เอามา เทให้แล้วก็ได้พากันมาเก็บนะจ๊ะเนาะ เก็บแบบนี้แล้วเขาใส่ถุงดำมา เอาจีกเบิ่งแกะเบิ่ง
เป็นหยังหนุ่มๆเลย
มันหยังล่ะแนวนั้น <laughs> หนุ่มๆนะ <laughs> หนุ่มๆนั่นคืออีหยัง เออนี่ล่ะจ้ะมาขนมา คุยหาจังสั่นล่ะ
เสียงดีก็ได้ก็
เออเอา เขาเสื่องดีปานใดก็แต่ เทหา เนาะ เออนั่นล่ะจ้ะ ก็สิพากันเคลียร์กันโกยอยู่กะ ซ้ำนี่ล่ะนี่ ท่านใดของพิเศษอีหยังเนี่ยบ่มื้อนี้
โอ้ยบ่ทันพออยู่นี่
บ่ได้พ้อของ พิเศษเลยเนาะมื้อนี้เนาะ
บ่ทันพอของ
อืม สวัสดีจ้าพี่น้องสาวสมศรีพาเลาะจ้ามื้อนี้ก็พามาชมบรรยากาศในเมืองคือเก่าเนาะจ้าเนาะนี่คือการทำงานเด้อจ้าเด้อ ทำงานเก็บขยะ หรือว่าเก็บของเก่าเนาะจ้ะ อยู่แผนก อยู่แผนกรีไซเคิลได้นี่แผนกเก็บคัดแยกเด้อค่ะ ลดโลกร้อนเนาะค่ะเนาะ เพิ่นเก็บมาแล้ว สาวสมศรีกับทีมงานก็พากันมาเก็บมาคัดมาแยก ได้นำขยะไป ส่งทางร้านเพื่อที่เอาไปรีไซเคิล ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะจ๊ะที่ได้ช่วยลดโลกโลกร้อนเนาะค่ะเนาะ ลดลดหยังก็ ปัญหาเออปัญหาขยะล้น ล้นบ้านล้นเมืองเนาะค่ะหมู่เฮาบ่เก็บ ไปรีไซเคิลใหม่ผู้ใดล่ะสิเป็นคนเก็บหมู่เฮาก็เลยอยู่แผนก แผ <laughs> นกหยังก็ย้าย แผนกรีไซแผนกเก็บเนาะ เอออยู่แผนกเก็บเนาะค่ะเนาะเพื่อจะได้เอาไปผลิต ใหม่มาให้ หมู่เฮาได้ใช้อยู่นี่จ้า แผนกเก็บก็มาเก็บอยู่ในบ่อในเหมืองเบิ่งแหน่
คือสาวอุบลไปเลยบางเทียทวนทวนทวน
เคลียร์หวาใส่ไม้เคลียร์หวา มื้อนี้บ่ได้ใส่ เคี่ยวเคลียร์ได้เนาะใส่แต่ไม้เคลียร์
นี่แม่ใหม่แม่
อืมมือแน่ไม้แน่เก็บ
ว่าถนัดกับใหม่
อืมอ่ะดึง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 
ถนัดกับมือคุณ
เออดึงแห้งๆเบิ่ง
ไม่ยังหรอก
อิหยังบุน่ะคันบ่แม่นแต่กระดาษ
แค่กระดาษ
เออ
เนี่ยกระดาษเนี่ย
ได้แต่กระดาษ
นี่ปั้นกระดาษ
อืม เก็บขยะอยู่บ้านเฮาเมืองเฮาเมืองไทยเด้อจ้าเด้อ ก็สิแบบนี้แหละจ้า ของใน บ้านเฮานี่ก็บ่มีอิหยังดอกมีแต่พวกขวดพวกพลาสติกนั่นล่ะ เป็นเหล็กก็ส่วนน้อย ส่วนมากเลยจะเป็นประเภทขวด น้ำแบบนั้นแหละเบิ่งแหน่สกปรกปานใดก็แต่เช็ดเอา กะซั้นก็บ่ได้ของเนาะค่ะเนาะ อืมแกะจกเอา สาว
ตอกเลย
สาวศรีสะเกษ
ไม่ไหวล่าง
อืมเอาไว้ถ้าล้างมือหน้ามัน
ล่างละ
อืม
น้ำย่างขยะกระเด็นเข้าตา
อืม
ดึงไปได้ก็น้ำกระเด็นเข้าตาอยู่พอ
แม่น นี่แหละค่ะคือการทำงาน เป็นพวกพลาสติกพวกขวดน้ำดื่มมันนะจ้ะพี่น้อง คันบ่มีทีมงาน แบบสาวสมศรี เก็บนี่ก็สิบ่มีขวดน้ำมาให้หมู่เฮาได้ใช้ดอกนี่จ้ะ นี่แหละคือทีมงาน แผนกเก็บเนาะค่ะเนาะแผนกเก็บแผนกคัดอยู่นี่เด้อนี่เบิ่งเอาเด้อจ้ะเพราะว่า พวกขวดพวกพลาสติกนี่มาจากบ่อนใดจ้ะมาจากบ่อนนี้แหละจ้ะนี่ นี่แหละจ้ะมาจากในบ่อขยะในเหมืองนี่ละ เป็นพลาสติกเป็นขวดเป็นแก้วนี่ มาจากไหน
ท่านเผิด
อืม
ถึงท่านเผิดถึงท่านเผิด
<laughs> เอาเท่อือโอ้ได้ออกกำลัง
เอ้มอนแล้วแนมเห็นอยู่
โอ้หนักคัก เออ ได้หนักคักหนักคัก
แนมเห็นอยู่ว่าเป็นเส้นเผิด
อืม บางท่านที่ก็ สงสัยเนาะจ้ะเนาะว่าที่เฮากินไป ทุกมื้อทุกมื้อที่เฮาถิ่มไปสุกมื้อทุกมื้อนั่น เวลาเพิ่นได้กลับมารีไซเคิลใหม่นี่มาจากบ่อนใดนี่แหละจ้ะที่ไปที่มาของ ขวดและพลาสติกมาจาก นี่แหละจ้ะมาจากบ่อนี่ล่ะ <laughs> มาเตะมาจากแผนกเก็บนี่แหละจ้ะ เพื่อที่จะนำไป เอ่อ รีไซเคิลใหม่เนาะค่ะเนาะไปเขาโรงงาน ภูมิใจมากที่อยู่ ถ้าบ่มีหมู่เฮาก็สิโลกก็ร้อนไปหลายละ
ยะดู
เออขขยะล้นเมือง ขยะล้นเมือง นี่คือ
นะ
สถานที่และบริเวณที่เก็บนี่ อันใดละห่ออีหยังล่ะ
ว่ามันยาสูบมันจะกระดาษ
กระดาษ
แก่ยา
กระดาษห่อยาสูบบ่ อืม เบิ่งแหน่ ของซุมื้อกะโอ้ยจะแม่น บ่ค่อยมี
ที่ใช่นี่จะท้อง
อืม โอ้ สาวพลอยพ้อขวด สาวพลอยพ้อขวดด้วยมื้อนี้ เสียงดังกองแกงกองแกงอยู่นั่นน่ะ ถิ่มกะถิ่มมาเจ้าเด้อจ้าพี่น้อง ขยะขยะนั่นไอเป็นขวดแก้วขวดพลาสติก เป็นขวด เป็นเหล็กเป็นมีเนียมกะถิ่มลงมาให้แหน่เห็นบ่จ้าพี่น้องนี่กว่าสิได้แต่ละอย่างเนี่ย
ลำไย
เออ พากัน ถือว่า เมตตาและสงสารคนที่เก็บ ของเก่าเก็บขยะเนี่ยจ้ะ บ้านใดที่ว่า นั่นก็ถิ่มมาให้เนี่ยพอได้เก็บ เนาะยายเนาะ <laughs> คุณ
เอาบนนั้น
กรอบจ้า อันนั้นเขาเอิ่นกรอบแมน
กรอบ
อันนั้นเขาเอิ่นกรอบ ใส่ไปเวลาแยกต้องแยกให้ถูกอย่าปนไปกับพลาสติก ต้องปนไปกับอันนั้น
โอ้ยเอาไปเฮ็ดแนว ไอ้
อหย่างนั้น
ตกปลาขนมปัง
โอ้
เฮียตกปลา จะอ่อนส่วนมีส่วนไปตกปลา
ไปตกอยู่สาย
ไปหมู่นั้นพากันไปน้ำท่วมคลอง
อืม
ไปพระแสง น้ำท่วม
แมนอยู่ แต่ว่า ตอนนี้ก็ พายุออกแล้วนี่ เริ่มร้อนแล้วจ้ะเริ่มแดดร้อนแล้วอะไรหลาวปลาทู
ไปฝากหมา
เอาไปฝากน้องหมาเด้อปลาทูเจ้านะ
ไปฝากหมาที่ไหน
อืม
หมาหมูก็ได้กินแล้วเนาะ
อืม เบิ่งหนึ่งนี่สาว
เกือบ
เบิ่งอีหยังนั่น
เออ
เข็มฉีดยา
นี่แหละแท่งของเขานี่
ปา
เอาออกซะ
ด สาวศรีสะเกษถือเข็มฉีดยาแทงแทงถือตีนเจ้าบ่
ถือฉีดยาแล้ว บ่
เจ้าคือเอาเอาใส่อันนั้นติละยายเอาใส่ในขวดให้เบิ่งเขาบ่
มัน อันนั้นมันแป๊บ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 นะของแนมไปเห็นขวด
อืมมันแปบๆอยู่โอ เอายายเปิดฝาขวดเลย
หาที่เสือแล้วเนาะ
นี่แหละเด้อจากการทำงานนี่เสี่ยงอีหลีเด้อค่ะ เฮ็ดงานในเหมืองนี่ก็ต้องระวังเนาะค่ะเนาะ
ดีนะหันมาเห็นก่อนมันเอียง
เนาะเนาะโอ
นึกว่าอันไม้จิ้มฟันนะ
้ เออว่าแต่ไม่จิ้มฟัน
มันนึกว่าไม้อันนั่น
แท้ๆแล้วเป็นเข็มฉีดยา
เบิ่งกันนะเขียว เขียวมันเข่าบ่
เขาบ่ นี่แหละอันตราย เอาเปิดเบิ่ง
เชื้อโรคเนาะ
อืม
ว่าอีหยังเป็นอีหยัง ถูกลูกใจ
ถือบ่ อันดีอีหยังนั่น
นี่เป็นห่อยบ่
เป็นห้อยอยู่นั่นล่างแม่เจ้า
มัน
มันเข็มอันอันใหญ่ซ้ำ
บ่บ่เขา
ล่าง บ่เข้าบ่เหนียวอยู่
มันกำลังแป๊บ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 
อืม
ด่างที่หน่อยกันย่านจะเข็มเขาสีดอีหยังมา
ล้างน้ำก่อน ถือเข็มฉีดยา วิงวอนเด้อจ้าคลิปนี้ผู้ท่านที่ถิ่มเข็มมากกรุณา
นี่มันเขานี่
เอาใส่ขวดมาแน่จ้านึกว่า
แต่ว่ามันบ่เขาเนาะ
เออ เพราะว่า พวกเก็บขยะอยู่ในนี่มีความเสี่ยงมากเลยจ้ะ
อืมเฮ็ดใส่ขวดใส่หยังให้มันดี
อืม ใส่ขวดใส่อิหยังให้เรียบร้อยในเด้อจ้ะเข็มฉีดยาน่ะจ้ะพี่น้อง
ยอด
อืมคันพี่น้องถิ่มมาแบบนี้มันเป็นความเสี่ยงจาก หมู่ข่อยเด้อค่ะที่กับที่มาเฮ็ดงานอยู่ใน บ่อในขยะนี่ค่ะ ขอความกรุณาในเด้อจ้ะ ท่านใดที่ใส่เข็มฉีดยาบ่ว่าแต่ฉีด หมาฉีดแมวฉีดหมูฉีดไก่ก็ได้
อืมมันว่า
เวลานั้นแล้วให้เก็บใส่
ที่นี้ที่นั่นเนาะ
พัสดุ อืมให้เก็บใส่ภาชนะให้มิดชิดเด้อค่ะ ถ้าท่านถิ่มทิ้งมาแบบนี้ก็เห็นบ่จ้ะอันตรายเกิดจากหมู่เฮ็ดงานในบ่อในขยะนี่เนาะจ้ะเนาะ นี่แหละค่ะเฮาก็ต้องระวังนี่ขนาดระวังเด้นี่ ขนาดระวังจนว่าเด้นี่ ใครอยู่บ่เขา
โหลหันหยังวะ
ถูกเข็มฉีดยา
เคยถือใหม่ เหยียบลูกชิ้นมันสี่อยู่เรื่อยน่าสงสัยหันแนมก่อน
ทิ่ม ทิ่ม เท้าแต่ไม่เข้า เกือบไป เอาเคาะเบิ้ง
นอน
ไม่หยังเดี๋ยวนี้จังเคาะคักเคาะแน่แท้
เพราะนอน
เออ
เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วสาวที่สะเกต
เกือบ เกือบไปแล้วสาวศรีสะเกษ
จะไปถือตัดขา
<laughs> เกือบไปแล้วสาวศรีสะเกษ ถือเข็มฉีดยาแทง เท้า แต่ก็โชคดีค่ะบ่เป็นหยัง ความเสี่ยง เกิดขึ้นได้ตลอดเวลาแหละบ่แม่นว่าแต่สิอยู่ใน บ่อในเหมืองในขยะแม้แต่การทำงานทุกอย่างทุกชนิดนะจ๊ะเนาะ แม้แต่การเดินทางเด้อค่ะเด้อ
เป็นคนพิการซะเลย
อืม ความปลอดภัยนั่น ระวัง ไว้นะดีที่สุดแล้วจ้ะ อย่าประมาทเนาะค่ะเนาะบ่ว่าแต่ว่าการทำงานบ่ว่าแต่การขับรถขับเรือเนาะค่ะเนาะ ความเสี่ยงมีตลอด ขนาดมาเก็บขยะอยู่ก็ยังถือเข็มแทง เท้าแล้วจ้ะพี่น้อง ดีอยู่หนังเหนียว บ่เข้าเพราะว่าติด ติดรองเท้าบูทเนาะค่ะเนาะ ติดรองเท้าบูทก็เลย บ่เข้างานนี่สาวศรีสะเกษมีความเสี่ยงค่ะ ผ่านพ้นไปแล้วเนาะค่ะเนาะคอมเมนต้าเนี่ยบ่ คอมเมนต้าข้างซ้ายข้างขวาเนี่ยบ่เฮ็ดงานมื้อนี้ <laughs>
เฮ้ยกามาห้องใส่อยู่แต่เช้ากา
โอ้ขอว่าตัวขอว่าตัวขันมาเฮ็ดงานมื้อใด กาดำห้องกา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 นั่น
ห้องแซวหมูเสานี่แซวอยู่
อืม แม่น คิดไว้แล้ว กาบ่เคยวนห้องกะห้อง เชื่อโบราณ เขาว่าดีเนาะจ้ะเนาะก็เราพากันระวังอยู่เดะล่ะ
มันมาเกาะในต้นปาล์มเลยจ้ะ
อืม คือคุณตาเรานั่นแหละเราเหยียบแก้วเนาะ เราไปรักษาอยู่หาหกเดือนแล้วยังบ่ทันหายอยู่นี่ ขนาดใส่ถุงมือสองชั้นสามชั้นเด้อค่ะเด้อ รองเท้าบูทก็ใส่ เรียบร้อยเด้อค่ะ ทีมงานสาวสมศรีไปตรวจสุขภาพอยู่เด้อจ้า สุขภาพดีจ้าแข็งแรงอยู่ค่ะ ขาดแต่อย่างเดียวนะค่ะโรคซับจางสาวศรีสะเกษจะเป็นโรคหยัง
โรคซับจาง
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 <laughs> บ่าวแดงเต้นเป็นโรคอะไร โรคซับจางไหม
โรคขาดซับบ่
โรคขาดซับบ่ อืมสาวพ่อยเด้เป็นโรคหยังโรคซับจางบ่ <laughs> หมูเจ้าเป็นคือหมูข่อยบ่ <laughs> ขอเสียงแน่ ทีมงานสาวสมศรีเป็นโรคซับจาง <laughs> จังได้มาอยู่หมองนี้เนาะค่ะเนาะโรคซับจาง รักษาบ่หายเด้อค่ะกินยาก็ไม่หาย <laughs> <laughs> นอกจากลงมือทำ ลงมือเฮ็ดเท่านั้นแหละจ้ะจังสิหายเด้อค่ะเด้อโรคซับจางเด้อจ้ะ ไม่นอนตื่นสายไม่อายทำกินและไม่หมิ่นเงินน้อยไม่คอยวาสนา เดี๋ยวโรคซับจางก็จะหายไปเอง ดังไดมาหาอาหารบ่เหรอดำ ดำ เฮ้มารออาหารบ่ลูกเฮ้ย่างก่อนดอก เที่ยวนี้บ่มีอาหารมาให้กิน มานอนถ่าสิกินอาหารเด้อนี่ สมุนเขาเอามาปล่อย เออเขย่าเขย่าเขย่า ย่านขวดโต๊ะข่างอยู่ในถุงเขย่า เฮ็ดงานเป็นตะมวนค่ะแต่ก่อนคนบ่ได้ซ้ำนี่เด้อจ้าพี่น้องแต่ก่อนคนบ่ได้น้อยซ้ำนี่ได หกเจ็ดคนพูนา
หลายเนาะ
เนาะแต่ก่อนหกเจ็ดคนช่วงอันนั้นเนาะย้ายเนาะช่วงโควิดอ่ะเนาะ ช่วงก่อนโควิดน่ะโอ้คนหลายค่ะหกเจ็ดคนพูนนะจ้ามาเก็บขยะอยู่ในนี่นี่ มาเก็บของอยู่ในนี่นี่ คันช่วงใดย่างแพงป้ามแพงนั่นเอ้ย มีของหลาย ซุมื้อนี้ป้ามก็บ่ค่อยมีหน่วย ป้ามป้ามบ่ค่อยมีลูก จากที่เคยได้ สวนละ สี่ห้าตันก็บ่เหลือแล้วเหลืออยู่สี่ห้าร้อยโลแล้วจ้าซุมื้อนี้แต่ละสวนแต่ละเจ้า เจ้าสวนเพราะว่าแต่เจ้าสวนย่าง สวนปาล์มซุมื้อ แต่ว่าพี่น้องสวนย่างเพิ่นพ่อแหลงเพิ่นก็ได้ตัดย่างแล้วเนาะค่ะเนาะ พี่น้องตัดปาล์มกับช่วงนี้กับจมเลยจ้า บ่มีปาล์ม เอาดึงออกมายาย แดดร้อนๆนี่ก็ บ่มีไผยอมไผเอาอีหลีเลยตัวนี้ สู้แดดคัก บ่สู้ก็บ่ได้เนาะจ้าเนาะ เป็นโรคหยังบ่เป็นเป็นโรคซับจาง
หมูจับจางนี่แดดก็บ่ย่านเลยนะ
อือโรคซับจางบ่ย้านแดด ไม่กลัวแดดเด้อจ้าเด้อฝนก็ไม่กลัวแดดก็ไม่กลัวโรคซับจางนี่ มื้อนี้โกช้างไม่มาเนาะจ้ะเนาะ บางเทื่อกับพิมพ์น้องอยากถามหาว่าอีกคนหนึ่งไปไส สำหรับ เอฟ ซี ที่ว่าติดตามสาวสมศรีอยู่ตลอดที่ถามหาโกช้าง โกช้างอยู่บ้านจ้า ตัดแต่งกิ่งทุเรียนอยู่จ้ะ อืม ปัดได้หอด เกิบวันนี้ได้รองเท้าคือจังสีม่อมมาแท้ สีถลอกเบิดจะบ่แห้งนี่ รองเท้าก็ได้ โจกโจกโจก อืมโจกหาโจกหาพอขวดแล้วโจก มันสิหาย เทน้ำออกมันสิหนัก อืมยังมีอยู่นั่นน่ะ โจกหาเบิงเปิดเบิง อยู่เลิกปานใดก็เปิด อือหือ โอโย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 ล่ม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  โอ้สางหูมีลมแท้มื้อนี้ ลมหนาวหรือลมอิหยังน้อนี่ลมหนาวหรือลม ฝนเนาะจ้ะ ยังมีฝนอยู่เด้อทางภาคใต้นี่จ้ะบ่แม่นว่าสิแล้งขาดซะเทื่อเดียวนี่
คุ้นๆน่ะหลายกว่า
อืมย้านมีฝนนั่นล่ะ นี่แหละเด้อค่ะ คือการทำงานของทีมงานสาวสมศรีพาเลาะเนาะค่ะเนาะ โลกซับจางไม่กลัวแดดกลัวฝนเด้อค่ะเด้อ
หยังหมาเนาะ
รถชาวบ้านเอาของ รถชาวบ้านเอาของมาถิ่มบ่
อืมเรามีเมียสางมา
บ่เจ้าต่ำ
สองคน
นู่นนะคะรถชาวบ้านได้เอาของมาถิ่มแล้วพุ่นนะ บ่จ้ะฟังพุ่นนะรถชาวบ้านเนี่ยเป็นด่านทางเขาเนาะค่ะเนาะ รถชาวบ้านก็สิได้ถิ่มของทางพุ่นเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดมาก็ได้ถิ่มทางหน้าผู้ใดมาก็ได้ถิ่มด้านหน้า อันนั้นเป็นรถชาวบ้าน อืม คือจังเงียบปิบแถววะ เอาหยังมาถิ่มเนาะคือเงียบดีแท้เนาะบ่มีเสียงมาล็อกคอกแคกเลยกัน เออไม่มีสัญญาณตอบรับเลยอืม ส่ำนี้เด้อค่ะ มาพบมาพ้อพี่น้องพ่อหอมปากหอมคอเนาะค่ะเนาะไว้พบไว้พ้อกันอีก คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะอย่าฝ่าวเบื่อฝ่าวนายสาวสมศรีพาเลาะคนนี้เด้อค่ะ ที่ได้นำเสนอชีวิตจริงของทีมงานสาวสมศรีกับสาวสมศรีเนาะค่ะเนาะ ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้ในเด้อจ้าสุขภาพแข็งแรงทุกคนทุกคนเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้าบ๊ายบาย โรคทรัย์จางบ่กลัวแดดกลัวฝนเด้อค่ะเด้อ